ติดตาม
เป็นกำลังใจ
ให้น้องไอ
กับ
มาม่า น้องหมาไป
น้องหมาด้วย ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องหมาไป
น้องหมาด้วยน้องหมาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายอาฤทธิ์บ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายส่งจุ๊บ สวัสดีครับกันเลย
สวัสดีจ้า
วันนี้ผมชื่อน้อง
ไอ
วันนี้น้องอาฤทธิ์จะทำอะไรครับท่องกอไก่
ต้องกอไก่
ถึง
กินกระวุกัน
กันไปกัน
ไปกัน
กอเอ๋ยก่อน
นะจ๊ะ
คอควาย
เต้านา
คอคน
จิงกัน
คอละคัง
กันฝา
งองู
ไก่ข้า
เจ้าจาน
ไก่กี จีจีรันโตโตเล่หนีโตโตลามจีโตตะเจตูตันโตหญิงตัวบ้า โตโตตัวปอย
ตะปะตัก
ผลหัน
ทอฐาน
ลาวโย
ทอนำมุนโท
หน้าเสา
ทอผู้เท่า
เดินต้องกันเองไม่มอง
ดอเด็ก
ริมน
ต่อเต่า
หลานตุน
ทอถุง
แต่ตน
ทอทหาร
อดทน
ทอทง
เป็ดตน
ทอทงคน
ตนที่ยม
นอหนู
ปอดไป
บอใบไม้
ตับตน
ปอปลา
ปอปลาตับ
ปอปลา
ปลาตับ
ปอปลาตากลมผอพึ่ง
ปอปิ้งตามรัง
ฝอฝา
จูบัมอา
พอพาน
ปอเป๋า
พอฝาทนทานพอพาน วางตั้ง
วางตั้ง
ฟอฟัน
ตะอาตัน
พอสำเภา
ปอ
สำเภากลางใบมอม้า
ที่จัด
ยอยักษ์
เกี้ยวใหญ่
รอเรือ
ไปไป
ลอลิง
ใจยาว
วอแหวน
ตอนเตา
สอซอสาลา
โอปาจา
เงียบเหงาสอฤาษี
จุจุมแปด
สอฤาษีหนวดยาวสอเสือ
จำไม่ยอม
หอหีบ
ใจป้า
ตอจุฬา
จุดป้าเหมา
ท่าพยองออ่าง
แย่นอน
ฮอนกฮูก
ตาโต
เก่งมาก
ติดตาม
เป็นกำลังใจ
ให้น้องไอ
กับ
มาม่าน้องหมาไป
น้องหมาด้วย ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องหมาไป
น้องหมาด้วย น้องหมาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายอาริสบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายส่งจุ๊บ